โอ้ย แล้วดูบรรยากาศดิ นี่ดิคือที่นี่ใหญ่มาก มาดูสิ
สวยมาก
มันชัดมาก บรรยากาศดีมากทุกคนแล้วดูดิ
どうもどうも
น้องมาน้องมาพบกับเราสองคนแล้วในช่อง ทียูดี
T U D はいはい。
นั่นเองนะคะ ครั้งนี้เรามีแผนเที่ยวจากโตเกียวมาถึงฟูจิทั้งหมดสามวัน
よสามวันสองคืน
สองคืนด้วยกันทุกคน และครั้งนี้เราเดินทางมาจากชินจูกุ บรรยากาศของท่ารถบัส เราจะต้องขึ้นที่ บี ห้า นั่นเองนะคะ เช้านี้นะเรากำลังจะต้องออกเดินทางไปที่ฟูจินะคะ โดยการนั่งรถบัส จากสถานีชินจูกุก็คือ bus station นะ จากชินจูกุแล้วก็ไปลงที่สวนสนุก Fuji-Q Highland เลย แล้วก็แต่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะต้องรอขึ้นรถบัสไง แต่ว่ายังดีที่เราออกเดินทางตั้งแต่เช้าเนี่ย แต่เขาก็จะมี Family Mart ด้วย ไปเดี๋ยวไปหาซื้ออะไรกินก่อนเนาะ สำหรับพวกกิ๊กกับมิจิก็คือ เราจะมาหากินกันแบบระหว่างทางอย่างรอรถบัสอะไรอย่างเงี้ยนะมิจินะ เขาปั้นตั้งแต่เช้าก่อนเลยทุกคน ขึ้นรถกันดีกว่า ถึงเวลาแล้ว เตรียมออกเที่ยวกันเลย ต่อไปเนี่ยเราจะต้องนั่งจากสถานีชินจูกุไปลงที่ไหนมิจิ
Fuji-Q Highland。
Fuji-Q Highland ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนั่นเองทุกคน และครั้งนี้บัสคือนั่งสบายมากนะ
ね。
ราคารถบัสเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เยนต่อคน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าร้อย
สี่สิบ
สี่สิบ บาท นี่ อันนี้คือต่อคนต่อเที่ยวนั่นเอง โอ้ยทุกคน โอ้ นี่ทุกคน Fuji-Q Highland นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปกับมิจิแล้ว แต่ว่าค่าเข้าฟรีนั่นเอง เฮ้ย ไม่ต้องเสียตังค์เลย เลิศ เวลาที่เราเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาเล่นของเล่นหนึ่งอย่าง ซึ่งเขาเพิ่งเปิดใหม่นั่นเอง แบบว่าไม่เชิงว่าของเล่นหรอก เราสามารถที่จะขึ้นไปแบบข้างบนแล้วเห็นฟูจิได้แบบชัดมากอะไรเงี้ย แล้วดูบรรยากาศดิ นี่คือในสวนสนุกนั่นเองนะ แต่ว่าเราจะต้องมาซื้อ ticket ก่อนนี่ ซื้อตรงนี้ โอ้ทุกคนดู นี่ว้าว โอ้โห เราสามารถมองเห็นฟูจิได้เลยดูดิสวยมาก
สวยมาก
แต่คนที่เขานั่งเล่นจริงเขาไม่เขาไม่มีอารมณ์ดูฟูจิแล้วเราเอาจริง <laughs> คือดูดิ
โอ้
สุด
すごい。
ทุกคนโอ้ย โอ้ นี่ทุกคนแล้วดูดิคือที่นี่ใหญ่มากฟูจิคิวแบบโหแล้ววันนี้อากาศดีมากเห็นปะไม่มีเมฆเลยทุกคน
ใหญ่มากนะ ほんと。
สุดยอดเลยอ่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในสวนสนุกเป็นที่เรียบร้อยอยากจะบอกว่า Fuji-Q Highland แบบ กว้างมากและคือมีของเล่นเยอะมากเลยนะ
ね。
จริงๆเนี่ยทั้งเด็กแล้วก็ทั้งผู้ใหญ่สามารถที่จะมาที่นี่ได้นั่นเองทุกคนเพราะว่าเขามีของเล่นตั้งแต่เล่นง่ายไปจนถึงยากมาก
ね。
เสียวมากเพราะว่า Fuji-Q Highland เนี่ยเขาเป็นแหล่งรวมของเล่นขึ้นชื่ออันดับโลกที่แบบว่าเร็วสุดเสียวสุดหักเยอะสุดมุมสุดนู่นนี่รวมอยู่ที่นี่ไว้หมดแล้วนะไม่ใช่เนาะ
せよ、まいか。ねえ。
ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยดีกว่า
いや。
โอ้ยของกินเยอะแยะเลยอ่ะ
ของกินเยอะ
เฮ้ยเหมือนชาไข่มุกไหม
ใช่
เฮ้ยดูดิมีไอติมอย่างงี้ด้วย เฮ้ยของกินโอ้ยนี่ของกิน
เค้กด้วย
เอายังไงดีอุ้ยฝั่งนี้ของกินเยอะมากทุกคน คือเราอยู่ในกลางอันนี้แหละ เนี่ยอันนี้คือรถไฟเหาะ โอ้ทุกคน โอ้ สุดยอดอ่ะ นี่ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนเรียบร้อยแล้วดูวิวดิโอ้
สวยมาก
สวยมาก
こってば。ว้าว
โอ้ตอนนี้คือเราเห็นฟูจิแบบว่าชัดมากเลยนะ
มากสุดยอด
โอ้โห
โอ้
คือจริงๆเนี่ยสมมติถ้าเราขึ้นมาเนี่ยนอกจากฟูจิแล้วเนี่ยจะมีอีกหนึ่งสิ่งที่เราสามารถที่จะเห็นได้
向こう
ว้าว
สุดยอด
นี่น่าจะเป็นจุดที่เห็นฟูจิได้ชัดที่สุดแล้วคือแบบมันใกล้มากแล้วเราได้อยู่ตรงกลางขนาดนี้เลย โอ้โหนี่เพียงจ่ายเพียงแค่สามร้อยเราสามารถได้เห็นชัดขนาดนี้ทุกคน และคราวนี้เนี่ยเขาเพิ่งจะเปิดตอนปีนี้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องรีบมานี่ โอ
すごいよ。紅葉も始まってるしね。
้ เฮ้ยแล้วข้างล่างเห็นปะ เป็นใบไม้เปลี่ยนสีแล้วด้วยทุกคน
おお、やばいね、今日。
สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ ไปทุกคนเสร็จจากสวนสนุกเดี๋ยวต่อไปเราจะต้องนั่งรถบัสขึ้นรถบัสไปที่สถานี อะไรนะ
どこまで
สถานีนามัยนะนะ
行くところ
เอกิเออ
河口湖駅。
คาวากุจิโกเอกิแล้วดูข้างหลังยังเป็นสวนสนุกอยู่เลยทุกคนแล้วก็ข้างหน้าก็คือเป็นนี่ที่ขึ้นรถบัสจริงๆมีรถบัสฟรีด้วยนะ
ใช่
เห็นมีป้ายบอกมีขึ้นรถบัสฟรีแต่ตอนนี้เป็นโควิดไงเขาก็เลยแบบไม่มีบัตรฟรีเดี๋ยวเราก็รอบัสเดี๋ยวไปขึ้นรถบัสกันดีกว่า จริงจริงจริงเฮ้ยรถไฟมาก่อน คาวากุจิโกะ station นะคะแล้วดูดิ มีเสาแดงโทรีรถไฟและที่สำคัญมีฟูจิซัง
ทุกคนเห็นบ่อย
โอ้สุดยอดดูวันนี้อากาศดีแบบ
โอ้สุดยอดจริงๆ
perfect แม่เจ๊ หิวข้าวแล้วว่ะ
โอเคหาของกินดีกว่า
ไปหาของกินก่อนเนาะ
เนาะ
ให้ทุกคนเลยอยู่ตรงหน้าสถานีอยู่เลยนะ เดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเราจะต้องไปรับรถ เพราะว่าทริปนี้เนี่ยเราจะเช่ารถขับกันเนาะใช่แต่ว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง แต่จริงๆก็กินโอนิกิริมาแล้วนะ แต่ไม่พอมาฟูจิเนี่ยเราก็ต้องแบบหาอะไรอร่อยอร่อยกินก่อนทุกคน เฮ้ยทุกคนดูนี่ตรงนี้เป็นโลสัน แล้วข้างหลังโลสันเป็นฟูจิแบบสวยมากเห็นชัดมากเลยเนาะ
สวยมาก
โห เป็นโลสันที่แบบวิวหลักล้าน เฮ้ยเก๋
นี่แน่
โอ้ย ร้านนี้หรือเปล่าอ่ะ ร้านนี้เหรอ นี่ทุกคนวันนี้เราจะกินร้านนี้กันก่อนเลยเป็นเทมปุระ restaurant แล้วเมจิดูรีวิวมาแล้ว คนญี่ปุ่นบอกร้านนี้อร่อยแล้วมี special ด้วยอู้
โอ้
อันนี้เยอะมากเลยนะ
สุดยอด
นี่มีตั้งหลายอย่าง แล้วก็มีอูด้ง ถ้ามาฟูจิต้องกินอูด้งด้วย
普段ด้วย
สุดยอดเลยอ่ะ คือรู้เลยว่าร้านนี้เขาจะต้องดังเรื่องเทมปุระแน่นอน เพราะทุกอย่างเป็นเทมปุระทั้งหมด ดูดิ
น่ากินมาก
อันนี้คือของกิ๊กแน่ๆนะคะทุกคน อันนี้คือเทมปุระ แล้วเซตของกิ๊กแน่นี่ จะมีข้าวแล้วก็มีซุปด้วยนั่นเองนะคะ แล้วคือเราจะได้นั่งกันแบบเป็นเคาน์เตอร์เลย
นี่
นี่ และนี่คือเมนูของมิจิ
คอมิจิ
ของมิจิเป็นอะไร
カレー
คาเลนั่นเองแล้วทุกคนดู หน้าตาคือแบบ ดีมากอ่ะ คือน่ากินมากทุกคนดู เขาจะเอามาเสิร์ฟให้เราตรงเคาน์เตอร์เลยนะ ร้านเนี่ยจะเป็นเคาน์เตอร์ เราได้นั่งที่เคาน์เตอร์แล้วมีโต๊ะด้วย คือน่ากินมากแล้วของมิจิเป็นคาเล
カレー美味しそう。มีพริกสดด้วย
น่ากินมากอันเนี้ย เออแล้วมีพริกสด อันนี้คือพริกสดนั่นเองทุกคนเราสามารถที่จะใส่ได้ อืม ซุปก็อร่อย มิโซะซุปรสชาติเข้มข้นมาก อืม
กินกินกินลองกิน
อืม รสชาติเข้มข้นมากนะ โอ้ดูคาเล อืม
อร่อยไส้พริกอร่อยมาก
ใส่พริกอร่อยมากนะ
ใช่
นี่ทุกคนดู
辛いね。<laughs>
คือรับรองว่าคนไทยจะชอบเพราะแบบเมื่อกี้กิ๊กลองชิมแล้วทะเลเขาแบบรสชาติเข้มข้นมากทุกคน ส่วนนี้เทมปุระ ปลาปลากระเป้า โอ้ ปลาปลากระเป้าเนี่ยไม่ใช่ว่าจะอยู่ดีก็กินได้นะ จะต้องเป็นคนที่แบบว่ามีลายเส้น ที่สามารถทำได้เท่านั้น เสร็จแล้วนี่ค่ะ โอ้ย น่ากินไหมดูสิ ทุกคนดูสิ น่ากินมากเลยนะ อันนี้คือปลาปลากระเป้า โอ้ย
てかね、カレーね、プリック入れるとすっごい美味しい。
เนื้อนุ่มมาก คือเขาทอดได้ดีมากใครที่ชอบเทมปุระ สุดยอดมากจริงๆทุกคน อันนี้นี่คือเป็นร้าน เทมปุระโดยเฉพาะเลยนะ ซึ่งแบบต่อให้เขามีอุด้งมีคาเรก็คือไหนเห็นไหมก็จะต้องใส่เทมปุระเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย อาหารหลักของเขาคือเทมปุระ ถ้ามาเนี่ยแล้วอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟ
川口湖。
คาวากุจิโกะด้วย สามารถเดินมาได้ประมาณสองนาทีเองทุกคน เมื่อกี้กินข้าวเสร็จแล้วเราก็มาเช่ารถก็คือจองไว้ก่อนทริปนี้เนี่ยเราจะขับรถทั้งหมดสองวันก็คือมีวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ แล้ววันลืนเนี่ยก็จะเอารถไปคืนนั่นเองนะคะ คราวนี้เนี่ยขับรถจากแล้วคือที่เช่ารถคือใกล้มากอยู่หน้าสถานีเลยนะไม่จิเนาะ
そうだね。
อยู่หน้าสถานีอะไรนะคาวากุจิโกะ
川口。
station เลยใกล้มากเดินหนึ่งนาทีก็คือถึงเลยนั่นเองทุกคนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปไหนกันมิจิ
山中湖。
ยามานา กาโก ยามานา กาโก ใช่ปะ
อะไรอ่ะ
<laughs> ไปเดี๋ยวไปดูกันยามานากาโกะบอกได้เลยว่ากิ๊กกับมิจิเราก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะ นี่ครั้งแรกเลยเนาะ
そうだね。
เออแต่ตอนนี้ใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า เฮ้ยเราสามารถแบบจอดรถแล้วก็มันมีเรือเป็ดด้วยเห็นปะ เฮ้ยพายเรือเป็ดก็ได้เนาะจริงๆนี่ถ้าพายเป็ดวันนี้นี่เห็นฟูจิเลยนะ
ね。
โอ้นี่บรรยากาศลานจอดรถ เห็นฟูจิชัดขนาดนี้เลยอะ สุดยอด อืม สวยมากเลยมิจิ เฮ้ยบรรยากาศดีมากเลยอะ เฮ้ยต้นอันนี้ก็แบบเปลี่ยนเป็นสีแดงนะที่รัก
ね。
อันนี้สวยมากอะ
すごい、น่ารักจัง
ลงไปดูข้างล่างไหม
うん。
ไป โหทุกคนนี่คือเราขับรถมานะคะแล้วลานจอดรถก็คือฟรีด้วยทุกคน แล้วก็นี่ข้างหน้า อันนี้คือบีวาโกะเหรอมิจิ มันคือทะเลสาบไหม เออ อันนี้คือทะเลสาบ เฮ้ย ข้างล่างก็จอดได้เนาะ ทุกคน สุดจะอุ้ยดูเป็ดอันนั้นใหญ่มากอ่ะ อันนั้นคือเรือมิจิ อันนั้นใหญ่มาก ใหญ่กว่าคนอื่นเลยโหทุกคนดูเป็ดเต็มเลยอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเหมือนกับว่าหน้าหนาวอะไรเงี้ย อาจจะแบบพายไม่ได้ปะเอ๊ะหรือได้ปะอันนั้นเขาก็พายอยู่ หน้าสีแดงอะ โอ้ยจะดิ อย่าว่าแต่เป็ดปลอมเลย เป็ดจริงก็เยอะเช่นเดียวกัน <laughs> คือพายไปก็จะต้องแบบระวังเป็ดจริงด้วย
ยาวด้วย
อันนี้คือทะเลสาบแล้วหันมาตรงนี้ หุยวิวฟูจิว้า
โอ้
โอ้ อลังการเนาะ
สวยมาก
ตอนนี้พอเราจอดรถเราก็แบบว่าลงมาเดินเล่น จริงๆเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับว่าให้พายเรืออะไรเงี้ยได้นะ เพียงแต่ว่าพอหน้าหนาวอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบบางวันเปิดบางวันปิดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบก็จะต้องคอยมาดู แต่ว่าวันนี้ก็เหมือนจะปิดนะทุกคน แต่ว่าวันนี้ความโชคดีคือแบบฟูจิคือเห็นปะ อยู่ข้างหลังเราแบบ ชัดมาก คือตั้งแต่เรามาถึงอะจนถึงตอนเนี้ยก็คือยังไม่มีเมฆมาบังฟูจิเลยนะ เรารู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่แบบโชคดีมาก
ดีมากจริง
จากที่เมื่อกี้นะคะ แล้วมาถึงตรงนี้เนี่ยเราขับรถกันประมาณ สามสิบ นาทีนะไม่จีเนาะ สามสิบ นาทีก็ถึงแล้ว แล้วก็อยู่ใกล้ๆจอดรถก็ฟรีด้วย เดี๋ยวรู้สึกว่าหนาวๆนิดนึง ไปหาอะไรแบบ ร้อนๆอุ่นๆร่างกายดีกว่าไหม เฮ้ยดูดู น้องหมาน้องหมาน้องหมา ตัวใหญ่มากอ่ะ เอาละครับ เอาละครับ จะสู้กันแล้วครับ อันนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับทางแบบว่าเรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาสามารถแบบเปิดให้เราเดินได้นะ เราก็สามารถเดินเข้าไปถ่ายลงถ่ายรูปอะไรเงี้ยได้ ไม่เสียตังค์ด้วย แต่ว่าเมื่อกี้มีเซอร์ไพรส์มาก มีรถบัสอะ รถบัสแบบวิ่งจากข้างบนอะแล้วแบบลงไปในน้ำหูปลาตัวใหญ่มาก เฮ้ยทุกคนดูดิปลาใหญ่หูตรงนี้เต็มเลย เฮ้ยเหมือนเขาเห็นคนแล้วแบบเขารู้ว่าคนจะต้องให้อาหารใช่ปะ
ใช่
หูใหญ่มากอ่ะหืมอย่างเยอะ แม่เจ ไปไหนอะ
ไปกินกาแฟ
ไปกินกาแฟ
ถ้ามี I think
นี่ เรามากินกาแฟที่นี่ทุกคนแล้วซึ่งฝั่งตรงข้ามจะเป็นลานจอดรถที่เราจอดรถไว้แล้วเราก็เที่ยวเห็นปะเห็นปะ แต่ทะเลสาบอยู่ฝั่งนู้น ข้ามฝั่งมาเป็นอันนี้เลย คือแบบแต่มันน่ารักมากทุกคนดูดิเป็นคล้ายๆกับ แคมปิ้งอะไรอย่างงี้ไหม
ธรรมชาติ
เออแบบธรรมชาติดูดิอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ Egg Ice Coffee เฮ้ยร้านน่ารัก ทุกคนดูดิ ดูแบบเหมือนเรามาอยู่ป่านะ เหมือนเรามาแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่เลยนะ คือติดถนนมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเราไปนั่งรอเมจิดีกว่า เดี๋ยวทุกคนดูบรรยากาศร้านนี้ จะติดกับถนนเลยนะคะ แค่ข้ามฝั่งมาปุ๊บ เราจอดรถข้ามฝั่งมาก็จะเจอกับร้านแบบเนี้ย ดูดิ เป็นร้านกาแฟอย่างเงี้ย เหมือนอยู่ในสวน แนวแคมปิ้งหน่อย แต่ทุกคนดูตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปนั่งโต๊ะนี้ดีกว่า สวยมาก
สวยนะ
บรรยากาศดีมากนะ นี่ทุกคนและกันและนี่คือร้านกาแฟฝั่งตรงข้ามลานจอดรถของพวกเรานั่นเองนะคะ อยากจะบอกว่าบรรยากาศดีมากทุกคนแล้วดูดิ มีต้นไม้บรรยากาศนี่คือแบบว่าเป็นสีแดงสีเหลืองตลอดทั้งหมดเลย แล้วแก้วกาแฟก็คือน่ารักมาก
ธรรมชาติด้วย
เออธรรมชาติไม่เหมือนเราดู แบบไม่เหมือนที่ไหน เราไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นแบบนี้ ไปนั่งดื่มกาแฟบรรยากาศชิลๆเหมือนมีคนเปิดแอร์แล้วเดี๋ยวไปเข้าโรงแรมกันดีกว่า
'Cause this might go on for long. Guess I was wrong.
โอ้ ทุกคน อันนี้เป็นทางผ่านระหว่างที่เรากำลังจะไปโรงแรมแล้วทุกคนดูดิ
สวยมาก
มันชัดมาก
สุดยอด
โอ้โห แล้วคือตอนนี้แบบว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินจากทางทางขวาจ้ะ แล้วดูแสงดิ เป็นเส้นแบบ สวยมากอ่ะ ถึงแล้วทุกคนวันนี้ Super Hotel และฝั่งตรงข้ามทุกคนดูเป็นภูเขาไฟฟูจินั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็ขับรถมาถึงที่พักเราเป็นที่เรียบร้อย เมื่อกี้เราอยู่ที่ อ่านากะยามะไม่ใช่
山中湖。
ยามานากาโกะใช่ป่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่ คาวากุจิโกะเป็นที่เรียบร้อย จริงๆขับรถมาแป๊บเดียวเองนะ ขับมาประมาณ ยี่สิบสามสิบ นาทีไม่เกินเนี้ยก็ถึงแล้ว แล้วคืนนี้เราก็จะมานอนที่นี่กัน เราสามวันสองคืนแต่เรานอนที่นี่แค่คืนเดียว แต่อยากจะบอกว่าโรงแรมนี้คือ ให้ดูสักนิดนึงก่อนว่า ทุกคนปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 เห็นแล้วปะภูเขาไฟฟูจิ อันนี้นี่คือจากเตียงห้องนอนเราเลยทุกคนสามารถเห็นได้ชัดมาก แต่เลยไม่บอก เพราะว่าเราทำรีวิวไว้ให้เรียบร้อยแล้วใครอยากรู้ว่าโรงแรมนี้เนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงแล้วห้องนี้หมายเลขห้องคืออะไร สามารถไปดูรีวิวโรงแรมได้เลยนั่นเองนะคะ แต่ก่อนอื่นโรงแรมนี้เนี่ยเขามีตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสองทุ่มเขามี drink bar นั่นเองทุกคน ซึ่งใครมาพักที่นี่ปุ๊บเนี่ยจะได้ดื่มฟรีทุกคน แต่กิ๊กกับมิจิกันเรายังไม่รู้ ถ้าอยากรู้แล้วไปดื่มพร้อมๆกันเลยดีกว่า ดื่มแบบบุฟเฟ่ฟรี แล้ววันนี้ ไม่ต้องถามเลยว่าเราจะไปไหนกันต่อ ถ้าจะขนาดนี้ เราคงไปไหนไม่ได้แล้วแหละทุกคน เราคงสิงร่างกาย อยู่ในโรงแรมนี้ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้เช้าเลยแล้วกันนะ ขอตัวไปดื่มก่อน นี่ทุกคนมีอะไรจะบอก คือแบบว้าวมาก คือเมื่อกี้เรากำลังนั่งนั่งอยู่ใช่ป่ะ แล้วพนักงานก็เหมือนกับเดินมาบอกว่า เราสามารถที่จะแบบไปซื้ออาหารจากข้างนอกมานั่งกินที่นี่ก็ได้นะคะอะไรเงี้ย แล้วจากโรงแรมแกตอนนี้นี่ คิกกับมิจิเราอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งจากโรงแรมมาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตเดินเพียงแค่สองนาที แล้วคราวนี้เนี่ยเรากำลังจะมาซื้อแบบกับข้าวแบบ ซื้อโอเวนโตกัน แล้วเราก็สามารถแบบไปกินที่โรงแรม ส่วนแอลกอฮอล์เครื่องดื่มนั้น โรงแรมให้ฟรี
ไม่ต้องซื้อให้
โอ้ยเลิศมากโอ้ทุกคนดูซาชิมิ เฮ้ย ลดนี่ทุกคนมีป้ายลดครึ่งราคา เหลือเท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบบาทอะเนี่ย อันนี้เก้าสิบบาท ถูกมาก เป็นไง ไม่ต้องคิดนี่มากุโระอะไรก็คือลดครึ่งราคาหมดเลย
Don't keep me waiting on a Saturday night. I got a soul that I like to fool.
นี่ก็มิจิเราก็ไปเอา อาเช้ามาเรียบร้อย มีขนมปัง มีของกิน มีข้าว มีซุปอะไรเงี้ย ก็คือแบบมีทุกอย่าง
いっぱいある。
โรงแรมนี้เนี่ยคือเขาให้อาหารดีตลอดเลยเนาะ ตั้งแต่ตอนที่เราไปยามากาตะแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยซูเปอร์โฮเทลเนี่ยถือว่าเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร เป็นขวัญใจคนญี่ปุ่นนะ เพราะว่าได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะ อย่างหลายๆที่เนี่ยบอกไม่มีลูกค้า แต่ที่นี่ก็คือเต็มเต็มเต็ม เขา service เยอะเนาะ
เนี่ยサービスเยอะ
ให้ขนาดเนี้ย หายากมากเลยนะ
ね
นี่ทุกคนทุกคนดูโลสันสาขานี้เห็นฟูจิสวยมากโหชัดมากเลยเนาะ โอ้ มันสีแดงเลยอ่ะ
สวยมาก
โอ้โห ทุกคน อันนี้คือวิวขับรถตัวนี้ สวยมาก สีเขียวสีเหลืองสีแดงสีฟ้า โอ้โห
川口かです。お
โอ้ตรงนี้ก็สวยโหตรงนี้ก็สวย
ยังไงก็สวย
ดูทันไหมทุกคน ดูดิ โอ้
แดงจัง แดงมาก
ทุกคนดูถนนเส้นนี้ดิ ทุกคนเห็นสีอะไรในในจอโทรศัพท์
สีเขียว
ในจอเนี่ยทุกคนเห็นสีอะไรอ่ะคือแบบ โอ้โห นี่คือธรรมชาติ ตอนนี้นะคะเรากำลังมุ่งหน้าไปสู่คาวากุจิโกะ คือตอนนี้เราก็อยู่คาวากุจิโกะแล้วนะทุกคน แล้วถนนเส้นนี้คือแบบตายไปเลย ดูอากาศดิ
อากาศดีมากแล้วก็ 反対がすごい
แต่ตอนนี้ พอเราจอดรถเท่านั้น โอ้ทุกคนดู สวยมากมีแต่สีแดงดูดิ
สวยね。
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าต้นโมมิจิไคโรนั่นเองทุกคนก็คือเป็นใบเมเปิลนั่นแหละ แดงแบบ แล้ววันนี้อากาศแบบเป็นใจเนาะท้องฟ้าเป็นสีฟ้ามาเจอกับใบไม้สีแดงแบบนี้
จริงๆแล้วก็富士す
และที่สำคัญคือมีภูเขาไฟฟูจิด้วย เรามาถึงฟูจิขนาดนี้แล้ว พอเดินทะลุมาปุ๊บ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปดูฟูจิกันเลยดีกว่าแต่เด้อ โอ้ทุกคน ดูฟูจิดิ
สวยมาก
สวยมากเลย โอ้ สวยมากเลยอ่ะแดงมากเลย วันนี้กิ๊กกับมิจิเราก็มีกิจกรรม ซึ่งมีความพิเศษตรงที่เขาสามารถทำบาร์บีคิวได้ นี่ทุกคนบรรยากาศที่พักนะคะ บรรยากาศดีป่ะ แล้วข้างหลังของเรานี่คือตลาดปลาเป็นตลาดสดเลยทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ใหญ่มากอ่ะ อืม อันนี้บรรยากาศเอาเลทโอ้ทุกคนดูร้านเยอะมาก
'Cause your love is strong for him. Why would it not be? He's